สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดนกนะคะสวัสดีค่ะ อยู่บนรถอีกแล้ว เจอกันนะคะวันนี้ก็อยู่บน รถอีกแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนคะวันนี้เป็นวันที่1นะคะเริ่มต้นเดือน นี่เดือนอะไรเนี่ยสิงหานะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆรวมถึงหนูด้วยขอให้หนูมีความสุขในเดือนสิงหาเช่นกันนะคะ ผ่านเดือนไปไวมากๆเลย แล้วก็ผ่าน นี่เดือนอะไรเดือน8ไวเนาะปีนี้ เอ้ยไม่มีใครคุยกับหนูเลยอะแต่มีคนเข้ามานะ ทำไมอะ ฮัลโหลค่ะพี่ ฮัลโหลค่ะทุกคน ทุกคนสวัสดีค่ะ ฮัลโหล เหงาอ่ะ อุ้ยท้องร้องอะไรขนาดนั้นนะ แต่เพิ่งกินข้าวไปเองนะเนี่ยกินขนมไปด้วย แบตไม่ใช่แบตดิอะไรวะ น้ำมันจะหมดนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะต้องแบบว่า ไปหาที่เติมน้ำมันขอบคุณนะคะพี่เตอร์ทิสนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวต้องหาที่เติมน้ำมันแล้วค่ะ ในรถอีกแล้วค่ะพี่นายตาร์ทเพราะว่าหนูอ่ะยังไม่กลับบ้านค่ะ <laughs> ไม่ก็ชีวิตอยู่ในรถก็คือตอนแรกจะไลฟ์ข้างนอกกันแหละแต่ว่าก็คือแบบ หนูมารอ แบบมารอเวลาอยู่ในรถเลยแล้วก็ สวัสดีค่ะสวยตลอดเลยคนนี้จริงหรือเปล่าพี่ๆ คือหนูไม่มีเวลาไลฟ์เลย2วันที่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็มีอยู่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนก่อนที่เพื่อนจะมานะคะ คนสวยเดี๋ยวไปกินขนมค่ะ ปากฉ่ำเหรอ สวยแบบไม่แผ่ว นี่ขนาดสวยยังโสดเลยนะเนี่ย <laughs> สวยมากทุก ขอบคุณครับทุกคน หนูไปจุ่มลาบูบูมาแล้วทุกคนค่ะทำไมน่ารักมาก because I'm Thai ค่ะขอบคุณนะคะพี่เบกกี้แบ็ค เฮ้ยหนูเห็นที่พี่เบกกี้ลงด้วยค่ะแบบว่าได้ชุด ของ Demon Made แล้วอ่ะหนูอยากได้บ้างกินข้าวแล้วค่ะ หนูอ่ะอุตส่าห์ขอละว่าหนูอยากได้ V2 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนคะหนูไปจุ่มลาบูบูมาแล้วค่ะหนูอยากได้คอสองค่ะ อะไรคือน่าจะได้อ๋อรอชุดใช่ไหม ส่วนคนกลัว อย่ากลัวเราเลยค่ะ ลาบูบู ได้มาแล้วนะคะทุกคนทุกคนน่าจะเห็นในคลิปที่หนูจุ่มกับพี่จีนวยนะคะ ไปกับพี่จีนวยไงเมื่อวานแล้วก็แบบจริงๆคือตั้งใจว่าหนูอ่ะจะไม่ซื้อจะไม่ซื้อจะไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วก็แบบเพราะว่ารู้สึกว่ามันอัพราคาเยอะ ไม่ได้อยู่กับเล็บเจลค่ะ ใช่เป็นคนตลกมาก คือหนูอ่ะแบบคิดว่าหนูจะไม่ซื้อใช่ไหมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเขาอัพราคากันเยอะเกินแล้วก็ดูใน TikTok เอาไว้ใช่ปะมันก็ราคาแบบประมาณพันต้นๆไม่ได้แพงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่กดไม่เอาไม่เอาเพราะรู้สึกว่าสิ้นเปลืองเพราะรู้ตัวว่าเป็นคนแบบว่าไม่ได้แบบอินอะไรนานขนาดนั้นโดยเฉพาะพวกของอะไรแบบเนี้ยชอบซื้อมาแล้วก็ไม่ได้รักษาแต่ว่าน้องน่ารักมากเลยทุกคนคอสองทีเนี้ยพี่จีนวยเขาจะไปจุ่มคลายเบบี้พอดีที่หนูมีอยู่แล้วอะแล้วก็แบบ ตัวเนี้ย1,800ทุกคน น่ารักไหมแต่ว่าหนูอยากได้ดาด้าค่ะ อยากได้ดาด้าอยากได้ตัวสีชมพู แต่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีหนูจับไม่ได้ตัวสีชมพูอ่ะ อยากได้ตัวสีชมพูอ่ะว้าย หนูได้ตัวหนูจำไม่ได้ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะบาบ้าหรือว่าชื่ออะไรไม่รู้อ่ะทุกคน ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ สุ่มได้ตัวนี้ไง I love ส้มตำ ตัว V2 น่ารักมากเลยทุกคนดูหน้ามันดิ แต่หนูอยากได้ดาด้าดาด้ามันจะเป็นตัวสีชมพูหน้ามันดื้อมากทุกคนแต่หนูก็แบบ ไม่อยากไปเสียเงินกับมันแล้วอะมันต้องแบบเกือบ 2,000 อะ เสียดายตังค์ แต่ก็น่ารัก ก็พยายามห้ามใจตัวเองไม่ซื้ออยู่ค่ะทุกคน มันหมุนเนี่ยได้ด้วยนะเนี่ยดูดิ ดูทุกคนดูว้าย เอาเป็นว่ามันก็น่ารักค่ะ หนูอยากได้ตัวสีชมพู just pink เลยค่ะสีชมพูน่ารักมากแต่ว่าไม่อยากเสียเงินแล้วค่ะทุกคนหนูพอแล้ว หนูไม่มีตังค์กินข้าวแล้วค่ะพี่แจ๊คสวัสดีครับ สีเขียวก็น่ารักนะ สีฟ้าก็น่ารักค่ะ แต่ชอบสีชมพูที่สุดแล้ว อยากได้ชมพู แต่ก็ไม่ได้อยากแบบว่าซื้อเลยนะอยากจะแบบว่าเป็นแบบสุ่มนี่แหละพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะแต่ว่าก็คือไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ไม่ไปซื้อหน้าร้านเลยค่ะพี่แน่ ขอบคุณนะคะพี่ก๊อฟคือหนูไปร้านที่มันแบบขายพวกอาร์ตทอยไงเมื่อวาน แบบที่สยามอะค่ะทุกคนไปสยามกับพี่จีนวยไง แล้วก็แบบว่าโอ้ยเอาออกไม่ได้จะเอาออกมาให้เล่นจะเอามาเล่น แล้วก็แบบซื้อเลย ทันที love มาก แล้วก็แบบว่าให้พนักงานจุ่มอยากได้สีไหนก็อธิษฐาน หนูว่าหนูจุ่มเอง แต่คือถ้าสมมติว่าหนูได้สีอื่นอะที่ไม่ใช่สีเนี้ยแล้วก็ไม่ใช่สีชมพูด้วยอะหนูก็คงรู้สึกว่าหนูไม่อยากได้ เพราะว่าหนูชอบตัวนี้นะตัวนี้ก็ถือว่าแบบอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเพราะว่าน่าออกแล้วเพราะว่ามันน่ารักอยู่แล้วโอ้โหฟิลเตอร์ลอย จีนูพี่จีนวย พี่จีนวยไม่ได้จุ่มลาบูบูค่ะทุกคนไปดูในคลิปได้แล้วหนูลงไปใน TikTok ด้วย พี่จีนวยจุ่มเป็น Crybaby ค่ะแต่ว่า Crybaby หนูไม่ได้จุ่มเพราะว่าหนูมีอยู่แล้วเป็น Crybaby เลย แต่ของหนูเป็น สีอะไรวะสีฟ้าCrybaby สีฟ้าเป็นแบบไม่มีหูค่ะ ตัวนี้ หนูอยากได้สีชมพูค่ะ แต่ว่าพี่จีนวยอ่ะมีลาบูบูอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเป็นลาบูบูแบบที่มันเป็นมาการอนก็คือเป็นวีแรกแต่นี้เป็นลาบูบู V2 นะคะ น่ารักมากเลย สวยขึ้นทุกวันคนนี้ สวยขนาดนี้ไม่มีใครอยากให้ลาบูบูเลย หลอกหลอก กินข้าวแล้วค่ะทุกคนหนูไปกินข้าวที่อเมริกานะคะก็คือ รีวิวนั่นแหละแล้วก็กิน มาเยอะเลยค่ะแต่ว่ากินแทนข้าวเย็น แต่เดี๋ยวจะกินอีกเนี่ยแต่ว่าคงไม่ได้กินเยอะแล้วอะค่ะ ที่อยากเจอเพื่อนๆน่ารักไหม ลาบูลาบูลาบู น่ารักก็มันชื่ออะไรนะ ตัวเนี้ยแต่ตัวนี้ก็น่าดื้อนะเนี่ย เอ้ยนี่ก็น่าดื้อว่ะไอ้นี่ก็น่าดื้อนะไม่ใช่ว่าไม่ดื้อนะแต่ว่าดาด้าดื้อกว่าเยอะดาด้ามันแบบ เนี่ยคือมันจะทำมันทำหน้าแบบ มันดื้อมากอะทุกคนหนูเห็นเลยหนูแบบรู้สึกว่าโหมันแบบ มันต้องเป็นของหนูอะในสักวันหนึ่งให้ได้ แต่ขอเก็บตังค์ก่อนมันแพง สำหรับหนูอะเพราะว่า คือมันไม่ได้แพงหรอกแต่คือมันเป็นของที่มันอัพราคามาแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ โหทำไมอัพไปเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย ไปกินหนมค่ะไปกินข้าวค่ะทุกคนแต่ยังไม่รู้จะไปกินที่ไหนนะคะรอเพื่อนอยู่ ชาชมไม่ดื้อ ชาชมน่ารักนะคะ ลาบูบูดื้อกว่าหนูอีก แต่แมวหนูไม่ชอบลาบูบูค่ะทุกคน คือแบบ คือเอาลาบูบูห้อยไว้ที่กระเป๋าใช่ป่ะแล้วก็เข้าบ้านแล้วแมวก็ตบลาบูบูหนูก็แบบยา มีตัวเดียวค่ะ หนูมีลาบูบูตัวเดียว ตัวแรก แล้วคือตอนแรกไม่อินเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคอหนึ่งอะเฉยๆไม่ได้น่ารักมากแต่ว่า คอนี้โคตรน่ารักเลยทุกคนดูดิมันน่ารักไหม ทำหน้าเหมือนกัน แต่ดาด้าเขาหน้าโคตรดื้อหน้าเป็นอย่างเงี้ย อยากได้ดาด้าโอ๊ย ทำยังไงเนี่ย ทุกคนต้องห้ามหนูนะว่าอย่าจุ่มอีก เปลืองโหท้องร้องดังมากเลยแต่คือไม่ได้หิวนะ มันแบบเหมือนอาหารมันกำลังย่อยอะทุกคน น่ารักไหม อุ้ยท้องร้องดังมาก รอ EP หน้า EP หน้าคืออะไรคะ ไม่มีตังค์แล้วพี่นัท พอแล้วค่ะ หนูอะจุ่มอาร์ทอยมาหลายตัวอยู่นะแต่ก็คือแบบ ยังไม่ได้ไปซื้อที่ห้อยเลย เฮ้อดีทุกคนหนูชอบ น่ารัก <laughs> แล้วถือไลฟ์อะถือไลฟ์คือว่าจะซื้อเสื้อผ้าให้ด้วยนะเพราะว่า มันเขาบอกว่าต้องมีเสื้อผ้านะทุกคนมันจะน่ารักมาก น่ารักไหมน่ารักไหมน้องดาด้าไม่ใช่ดาด้าคนนี้ใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ดาด้า ดาด้าน่ารักกว่านี้อีก ไม่เที่ยวค่ะพี่หนูพรุ่งนี้มีงานนะคะทุกคน มีถ่ายงานค่ะ พี่คีสวัสดีค่ะ ท้องร้องจนเป็นพี่ได้ยินเสียงท้องหนูร้องเด้อ <laughs> เพราะว่ามันดังมากเลยมันเข้าเป็นไลฟ์อะ โอ้ยพี่คีขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะของขวัญชิ้นแรก ที่เป็นเอฟเฟกต์น้อง <laughs> เป็นน้องนะคะ ขอบคุณนะคะพี่คี เป็นน้องคอกี้ขอบคุณค่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ อุ้ยท้องร้องอะไรอะ ขอบคุณค่ะพี่เบียร์เคยเข้ามาแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าพี่เบียร์ไม่เข้ามานานแล้วอ่ะ ดีครับชมสวัสดีค่ะพี่อัน Hello ชมพู่big fans you Indonesia อุ้ย thank you นะคะ เอาเงินไป โหได้ยินฉันปะ <laughs> เนี่ยแล้วมันไม่คือหนูอะเป็นคนที่ท้องร้องเพราะว่า คือเป็นคนที่ท้องร้องเพราะว่าแบบ เหมือนแบบ เนี่ยมันย่อยเว้ยคือเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่แบบว่า กระเพาะไม่ปกติอะทุกคนนึกออกปะแล้วเหมือนกับว่าเวลาเรากินข้าวเสร็จอะสมมติว่าไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันใช่ไหมแล้วมากินข้าวอะ ท้องมันจะมีความแบบร้องอะแบบ อุ๊ยอะไรอะทำไมมันถึงอยู่ตรงเนี้ยขอบคุณค่ะอ๋อนวด ขอบคุณค่ะพี่คี พี่คี number 7 ไม่มี2คีคีเลออนขอบคุณนะคะพี่คีเลออนแล้วก็พี่คี number 7นะคะ หนูไม่อยากเป็นอย่างเงี้ยหนูเคยเป็นอย่างเงี้ยตอนไปออกกองเว้ย แล้วแบบคือมันเป็นซีนหนูต้องถ่ายใช่ไหมแล้วคือก็ คือเวลาที่เราจะถ่ายอ่ะเขาก็จะนับแบบ1 2 3 action แล้วทุกคนว้ายทุกคนก็จะเงียบใช่ป่ะแล้วพอในจังหวะที่ทุกคนเงียบเพื่อถ่ายอ่ะท้องร้อง หนูแบบอายมากทุกคนแล้วมันจะร้องทุกครั้งที่แบบเราแบบว่า เนี่ยกลืนน้ำลายก็จะร้องเนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะ เนี่ยดู ได้ยินปะ ขอบคุณค่ะทุกคนในรถต้องหนึ่งบทเพลงแล้วชมเพลงอะไรดีล่ะ คนเดิมแค่เปลี่ยนชื่ออ๋อเหรอ <laughs> ก็ตอนนั้นมันเหมือนมีคีย์2คนเลยอะ เนี่ยคอเป็นไม่ใช่ท้องเป็นศิลปินเหมือนกัน หนูไลฟ์ตลอดพี่เบียร์เคยเข้ามานะ2รอบแล้ว ไม่ลำไส้หนูมันทำงานพี่นายตัดหนูเครียดมากเลย คือหนูอายอะไม่ใช่อะไร <laughs> โอ๊ย